โอ้ไงได้ไงหนู
ฟักทอง อันนี้
และ
อันนี้เอาไปแกงบ่
ตุ๊กแกงละเอียด
อืม
บ่ได้บองห้องที่โมจมแบนูโอย บ่จะนี่แต่
<laughs> แต่เมื่อวานสวยเนาะ เมื่อวานลูกสวย วันนี้ได้ฟักทอง ผักบุ้ง แล้วก็ผักอะไรนี่ น้ำเต้า น้ำเต้าปูปลา
โอ้ตรายแน่ตัวไป และ <coughs> ที่ <coughs> จนล่วง
นี
บ้านป่ระมาณ
หวานหมูยเออมือเงี้ยหมูย อันนี้แกมอ้อยบงอ้อ
เออ
น้ำเต้า เก็บจากนู่นขึ้นต้น
บ้านเวกข้างกรมดิ
น้อยนา ไม่เคยเคยเหมียน
<coughs> เคยบ้านมันปีหรือพอผัดน้อง
จนล่วงบะแบเต้ซีมเตือนเอา
เออ
ว่าจะไปเก็บผักปัง ผักปังก็อยู่ในตู้เย็นเยอะแล้ว วันนี้มาเก็บผักนะจ๊ะ ได้ฟักทอง ได้ อะไรฟักถั่วไอ้น้ำเต้า ผักบุ้ง แล้วก็มะเขือ อันนี้ก็จะเป็นสวนนี่เลย ฟักทอง ก็จะมีอีก อันนี้ต้นนานแล้วเริ่มเริ่มเฉาแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตา น้ำเต้า เอ้ย ถั่วลันเตา น้ำเต้า มีแค่นี้แหละ ได้หนึ่งลูก น้อยนาก็
<coughs> នេះជប់អចាស់
ยังไม่แก่
បានមើមដាំឆ្នាំក្រោយ។
อันนี้ก็จะเป็นหอมบัวเลย เดี๋ยวจะไปตัดไม้ไผ่มาทำอันนี้ก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ถั่วเลื้อยขึ้นนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ใบแมงลัก ฝั่งนั้นก็ต้นมะเขือ ต้นพริก แล้วก็ปลูกถั่วฝักยาว แต่ว่ายังไม่มีร้านให้เขาขึ้น เดี๋ยวจะไปหาตัดไม้ไผ่มาให้เขาขึ้น จะได้กินผักกินอะไรกับเขาเนาะ หอมมากเลยนะคะ มาอยู่ตรงนี้สวนแมงลักหอมหอม